สวัสดีครับ ผมพจน์ธนพงษ์พันธ์ธัญรัตนกุลจากรายการ Digital Digest นะฮะ ก็ในวาระสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะฮะ ก็ขอ มาเป็นกำลังใจและขอมาอำนวยอวยพรให้กับผู้ชมทุกท่านนะฮะ ได้มีกำลังใจนะฮะ ที่จะฝ่าวิกฤตนะฮะ หรือสร้างความสำเร็จในปีใหม่นี้ รวมไปถึงมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งแรงกายแรงใจที่จะต่อสู้วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จดังใจหวังฮะ ผมเป็นกำลังใจฮะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ